ค่ะสวัสดีค่ะเช้าเช้าวันพฤหัสนะคะ ไม่เช้าแล้วสิจะ10 โมงแล้วค่ะ ตื่นมาก็นี่ค่ะ น้ำเงี้ยวเจ้ากินน้ำเงี้ยวกันถ้วยใหญ่ก็ ถ้วยใหญ่สุดฤทธิ์เนาะ ค่ะ กินไปกลนไปเจ้าบ่มีเส้นอ่ะเจ้าเอาถั่วงอกมากินแต่ ทำไมผมมันระวุ่นระวือได้ใจอย่างเงี้ยนะ มะเขือส้ม เหมาะเจ้ามะเขือส้มน้อยๆนี่นะ น้ำเงี้ยว กำลังจะนอนกันใช่ไหมคะ กินน้ำเงี้ยวกันนะคะคนจะบอกว่า ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า10 โมงเช้ากินน้ำเงี้ยวเชิดบ้านเฮาเปิดกินมาเจ้าว่ะไปกาดมาเจ้าหันก็ เปิดไปกาดมาเจ้าปกติจะมีน้ำเงี้ยวขายเหมือนก็ล่ะบ้านเฮาน่ะเนาะ กาดตี 4ตี 5นะไปนั่งกินในการฮะนะเหมาะจะตายฟิลนะปีพีมากมาก อูแล้วคือเติงหาบ้านเห็นแต่อันนะซื้อตั๋วขึ้นเครื่องปิกเลยดีกว่า มะเขือส้มกันน้อยนี่มันเหมาะแต่นะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับคำ อวยพรวันเกิด ทุกช่องทางค่ะ ตอบทุกช่องทางนะคะ เหลือแค่ Instagram นะคะในส่วนตัวยังไม่ค่อยได้ตอบ Facebook Line Facebook หน้าเพจทุกอย่าง WhatsApp ค่ะเรียบร้อย ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง บุญรักษากันทุกคนนะคะทำมาค้าขึ้นเฮงเฮงเฮงค่ะสาธุนะ เขาว่ามือไม่เปื้อนหรอเห็นจับใส่ตรงนี้แต่นิ้วเรากวาดไปอย่างนี้นะคะ โอเคนะจ๊ะ ถ้วยใหญ่มากเลยค่ะ ดูดิฉันจะฟาดหมดไหมหมดไหมอ่ะ หมด KAREN PEEM สักอย่าง แซ่บหลาย อาหารเหนือก็อร่อยนะคะแต่อยากทำอาหารใต้เป็นอะทำไม่เป็นอะ เขาอยากกินอันนี้อ่ะ แกงที่เป็นปลาเป็นเอาปลามาสับเป็นตัวตัวเป็นตัวเอาปลามาสับเป็นท่อนๆใส่หน่อไม้ด้วยใช่ไหม ที่มันเอาแกงเหลืองใช่ไหมคะถ้าเรียกไม่ถูกคนใต้บอกด้วยนะพูดไม่เป็นเห็นไหม อยากกินมากค่ะ ถ้าใครดูใน Facebook อยู่นะคะส่งรูปมาให้ดูด้วยนะคะคนใต้ พี่พิมพ์อยากกิน เบื่อกันหรือยังคะดูไปกินไปเมาไป มีน้องหลายๆคนบอกโอ้ยเกิดวันเดียวกันเลยค่ะนู่นนี่นั่นก็มีความสุขเช่นกันนะคะใครเกิดวันไหนก็ขออวยพรให้ด้วยกันนะคะมีความสุขเช่นกันนะคะสุขภาพแข็งแรงเนาะ แต่คนถามว่าทำไมมึงแดกแล้วมึงไม่อ้วน หนึ่งร่างกายเนี่ยเผาผลาญดีเกินในความคิดค่ะมันเลยแห้งเกินนะคะ เมื่อวานกินจนแบบว่ากินเสร็จปาร์ตี้ใช่ไหมก็ไม่ได้ดื่มอะไรเลยนะเมื่อวานปาร์ตี้แบบใสๆเพราะมีเด็กเนาะ นั่งเมาท์มอยกันไป20ชีวิตนะเมื่อวานขอบคุณมากเลยค่ะทุกคนที่มานะคะ ฝนตกท้องฟ้ารั่วสุดฤทธิ์แต่ทุกคนมาค่ะ มาครบ และขอขอบคุณร้านรามาไทยคาเฟ่ด้วยนะคะ อาหารอร่อย บริการดีค่ะ แต่เพื่อนๆ request ให้นี่ลงไปตำส้มตำปูปลาร้าเองค่ะ เจิงค่ะ ยังไม่ได้เอาปลาร้ากลับมาเลยกับปู <laughs> แบกไปเองแล้วค่ะ แซ่บเมื่อวานเขาบอกแบบเผ็ดกับแบบไม่เผ็ดค่ะ แค่ค่ะ6 นาทีแล้วบ๊ายบาย love you guys เหลือเวลาอีกเยอะค่ะขอตัวไปกินก่อน